อนๆวันนี้มากับเจ้า BMW S1000 ครับผม
Woke up this morning feeling like a wreck. Brains in a haze, but I'm ready to flex. Put on my headphones, turn up the beat. Gonna let loose, forget all the heat. Walking down the street, people staring at me, but I don't give a damn, I'm in my own spree. Swag on point, attitude so high, no, I know, Woke up this morning feeling like a wreck. Brains in a haze, but I'm ready to flex. Put on my headphones, turn up the beat. Gonna let loose, forget all the heat. Walking down the street, people staring at me, but I don't give a damn, I'm in my own spree. Swag on point, attitude so high, no on. Put on my headphones, turn up the beat. Gonna let loose, forget all the heat. Walking down the street, people staring at me, but I don't give a damn, I'm in my own spree. Swag on point, attitude so high, no on. Woke up this morning feeling like a wreck. Brains in a haze, but I'm ready to flex. Put on my headphones, turn up the beat. Gonna let loose, forget all the heat. Walking down the street, people staring.
คันนี้เป็น S1000 R เดียวนะเพื่อนนะ เป็นรถปี 2019 เล่มสวยเจ้าของเดียวกุญแจ 2 ดอกนะครับเพื่อนๆ คันนี้รถสวยมากเลขไมล์ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับ เลขไมล์อยู่เพียง 9,000 ฝ่า แล้วก็มีกุญแจ 2 ดอกให้ด้วยนะ รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 239 รายการนะครับกับ S1000 คันนี้นะครับผม ออกรถจบ 0 บาทนะ ผ่อนอยู่เดือนละ 1,700 บาทประมาณนี้ที่ผมจำไม่ผิด 48 งวดนะครับของกรุงศรีถ้าเป็นตะวันออกต้องดาวเพิ่มนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเงินสด 289,000 บาท รถคันนี้สวยมากใหม่กิฟแล้วก็เครื่องยนต์ทุกอย่างดีหมดเพราะว่าลองเช็คแล้ว แล้วก็ของแต่งสวยมีทั้งคาร์บอนท่อคาร์บอนสวิงอาร์มคาร์บอนครอบถัง คาร์บอนชิวหน้า และอื่นๆอีกมากมาย ในราคาเพียง 289,000 บาท รับประกัน 1 ปี ถ้าพังรถสไลด์ยกเลยนะ ไม่ต้องถีบไม่ต้องยัน ไม่ต้องอะไรนะครับ แล้วก็เคลมโดยศูนย์ BMW Thailand นะครับผม โอเค อันนี้เป็นการประกันของ Fixman นะ เราซื้อบริษัทซื้อประกัน Fixman เพื่อดูแลรถให้ท่านนะครับผม คันนี้เป็น S1000 R เดียวเลขไมล์อยู่เพียง 9,200 ฝ่าเท่านั้นนะ นี่ตัวนี้ ABS Pro แล้ว รถปี 19ให้เขาให้ service ปี 23 เดี๋ยวต้องไปลบโค้ด service นะครับผม อันนี้ก็จะมีตัว Dynamic Pro ด้วยนี่แต่นี้มันคือรุ่นใหม่แล้ว มันเป็นปี 19 สามารถปรับโช้คได้จากตรงนี้ด้วยนะ คือสามารถปรับความว่าเราสามารถจะขับคนเดียว ขับ 2 คนมันก็จะมีโหมดให้ อันนี้ใครน่าจะไปเปิด อุ่นมือไว้นะครับ มันก็จะร้อนมือ อุ่นมือก็คือช่วยในตอนขี่หน้าหนาว ถ้ามันขึ้น 2 จุดแบบนี้ก็คือร้อนมาก จุดเดียวร้อนน้อย ถ้าปิดเลยก็คือไม่นี่เลย นี้น้ำมันเหลือวิ่งได้แค่ 10 โลนะ วิ่งไปเติมปั๊มก็หมดละน้ำมันคันนี้ เลขไมล์สวยมากทุกอย่างดูดีแล้วก็เห็นนะจะให้ดู ตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยเลขไมล์ 9,200 เอง 9,219 โล รถสวยกิบกิบ ยกล้อมันๆ แต่ถ้าใครลืมบอกไปว่าถ้าใครซื้อคันนี้นะ เราจะแถมชุดแปลงเป็นตัว RR ให้ด้วย นี่ เอารถ0 บาทผ่อนอยู่ 1,700 ประมาณนี้ แถมชุดแปลงตัว RR ให้ แต่ต้องผลผ่านก่อนนะ ก็ต้องทำการส่งมอบเป็นตัว R ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะแถมชุดแปลงจัดการแปลงให้อีกทีหนึ่งถ้าลูกค้าสนใจนะครับผม โอเค ถ้าใครติดสนใจก็ติดต่อน้องเซลล์ทุกคนนะครับ หรือทักไปในเพจริมเลซูเปอร์ไบค์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ